สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่หน่อยผ้ารวยมนทการผ้ารวยเซียนซาอูผ้าโชค เมื่อนี้แม่หน่อยผ้ารวยกับสิพาไปตามแนวทางลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอูเนาะค่ะ ลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอู เมื่อวันที่สิบเอ็ดนั่นก็หลุดบ่เข่าเนาะค่ะ เลขเจาะเฮาบ่เข่าแต่ว่าเข่าเลขเด่นเฮาให้เด่นไว้ศูนย์สามหก เลขเจาะกับเข่าเลขเด่นอยู่เนาะค่ะแต่ว่าตัววิ่งรูดสามกับหก กับบ่เข่าเนาะค่ะ เฮาให้เด่นไว้ศูนย์สามหกลาวสตาร์ก็ออกสี่แปดศูนย์กับเข่าเลขเด่น ตัวกันเฮาให้ไว้หกศูนย์เนาะค่ะกับพิษแต้มเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาเบิงมาตามกันต่อเนาะค่ะว่าทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิให้ แนวทางลาวสตาร์ ตัวใด มื้อนี้เฮาก็มาเบิงมาชมไปพร้อมกันกับแม่น้อยเนาะค่ะ ลาวสตาร์ เมื่อวันที่สิบสอง เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลาวสตาร์ เด่นศูนย์สามหก วิ่งรูดสามหกเด่น ตัวหมู่บ้านนี่ตัวนี่ เด่นตัวเก่าเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่ อาจารย์เซียนซาอูก็จับคู่ให้หกแปดหกสองหกศูนย์ สี่สามห้าสามหนึ่งสามตัวกันกับหกห้าสองสามเนาะค่ะ ส่วนสามตัวก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หางคือเก่าเนาะค่ะสามตัวก็สิมีห้าแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดห้าสามหกแปดสองนี่เนาะค่ะคือลาวสตาร์ของเฮามือนี้ ถ้า เอฟ ซี มักชอบก็จังค่อยจัดขัดกับพานเด้อค่ะ ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมันก็มีเข่ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ เสมันเข่าทุกมือมันก็ คงสิเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะตัวเลขของเฮามันก็ มีเข่ามีหลุดเป็นธรรมดาถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักก็ผ่านไป ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยผ้ารวยในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง แม่น้อยผ้ารวยแล้วก็ เพื่อสิได้ เบิ่ง ได้ตาม ตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะถ้าเฮากด แชร์กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะสิได้ ติดตามแนวทาง เลข จากอาจารย์เซียนซาอุเฮาเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยผ้ารวยเด้อค่ะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีแต่ความสุขความเจริญ ความสมหวัง ความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มี ขอให้มีแต่อายุวันโนสุขังพลัง ทั่วหนากันเนาะค่ะสวัสดีค่ะ